คาถาโชคลาภที่ 1 นะโมพุทธายะ นะมะพะทะ จะภะกะ สะนะอุอุ นะเตชะ สุเนนะ มะภูจะนาวิเวอิติ นะยะปะรังยุตเต คาถานี้ใช้ภาวนากับกระเป๋าสตางค์ จะทำให้ไม่ขัดสนเงินทอง มีเงินใช้ตลอดปี คาถาโชคลาภที่สอง นะโมพุทธายะ สัพพะสิเนหา จะปูชิโต สัพพะโกรธาวินาศสันตุ อเสสโต เมตตากรุณายัง ทยวิสา โสปิยามะ นาโปเม สัพพะโลกัสสมิง คาถานี้ใช้ภาวนาเพื่อให้เกิดโชคลาภ อาจจะใช้เสกกับน้ำแล้วก็ใช้ล้างหน้าก็ได้ คาถาโชคลาภที่สาม โพธิมหิสกะ อิติพะนะ อิติสโต อิวายโยเอหิ มะมะ นะกาโร โหติสัมภโว เป็นคาถาที่ใช้สวดภาวนาเพื่อให้เกิดโชคลาภ เรียกว่า เป็น ลาภลอยแบบฟุกๆขึ้นมาได้ วิธีใช้พระคาถาโชคลาภก็ให้เสกที่น้ำแล้วก็เอามาแตะที่หน้าผาก การร่ำรวยเงินทองนั้นเป็นเป้าหมายของมนุษย์เราหลายๆคน เงินทองนี้จะมาจากทั้งในเรื่องของการทำงาน บางคนก็อาจจะมาจากการเสี่ยงดวงแล้วก็ลาภลอยต่างๆ เพื่อเป็นการเสริมเคล็ดมหาเศรษฐีหลายๆคนก็จะมีการพึ่งพาการสวดมนต์คาถาเข้ามาช่วย เพราะมีความเชื่อว่าก็จะทำให้มีเงินใช้ตลอดปี มีคนรักใคร่เมตตา ชีวิตไม่ลำบาก แต่อย่างไรก็ตามการสวดมนต์หรือว่าท่องคาถาให้ร่ำรวย ก็ยังเป็นสิ่งที่วัดผลได้ยาก ไม่สามารถหาข้อพิสูจน์ได้อย่างชัดเจน อย่างไรก็ตาม การท่องคาถาทุกวันนั้นก็จะเป็นเหมือนการย้ำเตือนเป้าหมายของเราเองว่า เรานั้นต้องการที่จะประสบความสำเร็จในด้านของการเงิน ต้องการให้ชีวิตนั้นมีกินมีใช้อย่างสมบูรณ์ สำหรับผู้ที่ท่องคาถาเรียกเงินต่างๆ หรือว่าคาถาโชคลาภต่างๆ นอกจากจะท่องคาถาแล้ว ควรที่จะมีการวางแผนการเงินควบคู่ไปด้วย มองหาช่องทางในการทำกำไร การเก็บออม ก็จะทำให้เรานั้นมีโอกาสได้จับเงินก้อน หรือว่าเรียกโชคลาภได้เช่นกัน วันนี้ก็มีคาถาโชคลาภ ทั้ง3คาถามาฝากคุณผู้ฟังกัน คาถาโชคลาภที่1นะโมพุทธายะ นะมะพะทะ จะพะกะ สะนะอุอุ นะเตชะ สุเนนะ มะภูจะนาวิเวอิติ นะยะปะรังยุตเต คาถานี้ใช้ภาวนากับกระเป๋าสตางค์ จะทำให้ไม่ขัดสนเงินทอง มีเงินใช้ตลอดปี คาถาโชคลาภที่2นะโมพุทธายะ สัพพะสิเนหา จะปูชิโต สัพพะโกรธาวินาสสันตุ อเสสโต เมตตากรุณายัง ทยวิสา โสปิยามะ นาโปเม สัพพะโลกัสสมิง คาถานี้ใช้ภาวนาเพื่อให้เกิดโชคลาภ อาจจะใช้เสกกับน้ำแล้วก็ใช้ล้างหน้าก็ได้ คาถาโชคลาภที่3โพธิมหิสกะ อิติพะนะ อิติสโต อิวายโยเอหิ มะมะ นะกาโร โหติสัมภโว เป็นคาถาที่ใช้สวดภาวนาเพื่อให้เกิดโชคลาภ เรียกว่า เป็น ลาภลอยแบบฟุกๆขึ้นมาได้ วิธีใช้พระคาถาโชคลาภก็ให้เสกที่น้ำแล้วก็เอามาแตะที่หน้าผาก วันนี้ก็มีคาถา โชคลาภทั้ง3เอามาฝากคุณผู้ฟังกัน ขอให้คุณผู้ฟังนั้น ประสบความสำเร็จ ในเรื่องของการเงินร่ำรวย มีโชคลาภกันทุกคน